คลิปนี้ผมจะมาพูดเรื่องดินนะซึ่งแบบเป็นหัวใจสำคัญในการทำ เกษตรแบบอินทรีย์เลยนะครับ ก็ในคลิปเนี่ยจะมีเนื้อหาสาระ ที่เป็นแบบ เทคนิคอะไรเยอะแยะมากมายภายในคลิปเลยคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับถ้าเกิดว่าสำหรับเพื่อนๆที่แบบไม่ชอบอะไรเนื้อหาที่มันเยอะๆเนี่ย ข้ามไปก่อนได้นะครับ แต่จะบอกไว้ก่อนถ้าเกิดว่า แต่ถ้าสำหรับคนที่ตั้งใจดูไปจนจบคลิปผมเชื่อว่าคลิปนี้จะช่วยแก้ปัญหา ในแปลงของเราได้เลยหรือไขข้อสงสัยอะไรที่แบบ ในการทำเกษตรเนี่ยของเราได้ไม่มากก็น้อยเลยนะครับเพราะว่า คลิปนี้ผมตั้งใจทำมากๆจริงๆนะครับ โอเคก็ เดี๋ยวไปชมเนื้อหาในคลิปกันได้เลยนะครับโอเค ครับ ทีนี้วิธีการทำเนาะ เอาอันนี้เราจะใช้สูตรที่แบบ เต็มประสิทธิภาพของเรานะ สูตรที่แบบ เต็ม 100% เท่าที่เราทำอยู่ตอนนี้ทีเนี้ย วัตถุดิบมันจะมีหลายตัวหน่อย หลุมพูดไปแล้วเนาะใหญ่ที่สุดกว้างที่สุดเท่าที่เราจะไหวอ่ะของผมประมาณเมตรนึง ลึกก็ประมาณ 40-50 เซนนี่ผมอัดอินทรีย์วัตถุลงไปละ ผมใส่อันนี้ผมใส่เป็น ใบไผ่นะครับใบไผ่ก็จะ เป็นคาร์บอนชนิดหนึ่งก็เป็นอินทรีย์วัตถุนะครับ ตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าเขาย่อยสลายแล้วเขาก็จะมีธาตุอาหารปลดปล่อยธาตุอาหารออกมาให้พืชของเราหลักๆเขาจะเป็นฟอสฟอรัสนะครับ ฟอสฟอรัสเป็นหลักนะครับมีไนโตรเจนบ้างแต่หนักไปทางฟอสฟอรัส ทีนี้ เราจะเติมอะไรอีก วัตถุดิบตัวต่อไปของเรา มูลสัตว์ มูลสัตว์ นี่ เยอะๆเลย ไม่ต้องหวง <laughs> ไม่ต้องหวง โอเค ทีนี้ ระดับหนึ่งแล้วเนาะ จะมีการ ผสมดิน เอาดินไปโปะหน้านิดนึง อันนี้เหตุผลเพราะว่า เวลาที่เขาพอเขาย่อยสลายแล้วใช่ไหมเวลาเราไปปลูกเนี่ยถ้าไม่มีดินเลย ดินมันจะร่วนซุยเกินไป มันจะกลายเป็นว่ารากพืชอ่ะจะยึดเกาะไม่ค่อยอยู่ เวลาเขาโดนลมเขาจะเรียกว่าอะไร แบบรากเขาจะขาดได้นะครับ วิธีการทำของเราเนาะ เราโปะหน้าไปนิดนึง โอเคแค่โปะหน้าพอนะ ทีนี้ทำอีก layer หนึ่ง ใส่เข้าไปหมดเลย อินทรีย์วัตถุนี่จะเป็น เราจะใช้เป็นอะไรก็ได้นะครับเศษไม้กิ่งไม้ ใบไม้อะไรต่างๆได้ ถ้าสำหรับสวนที่ยังใหม่อยู่หาอินทรีย์วัตถุได้ยากใช่ไหม ก็แนะนำว่าเป็นแกลบนะครับเป็นแกลบ เพราะว่าอันเนี้ยเขาจะได้ทั้งธาตุอาหารแล้วก็ ทำให้กายภาพของดินมันมีความโปร่งความร่วนซุย โอ้เหนื่อย แล้วก็ ซับน้ำได้ดีนะครับ ด้วยแบบนี้ครับก็เป็นแหล่งที่อยู่ที่จุลินทรีย์ชอบ ทีนี้อีกข้าง เติมอีก ไม่งามได้ไงดูสิ <laughs> มันจะไม่งามได้ยังไง โอ้โหใส่เยอะมาก ทีนี้ อันนี้ยังไม่จบนะ เราจะเพิ่มประสิทธิภาพ ในกองปุ๋ยในกอง อันนี้คือแคลเซียมโดโลไมต์ แคลเซียมโดโลไมต์มันก็จะมีธาตุแคลเซียมนั่นแหละ แคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถัน นะอันเนี้ยมันเป็นตัวเสริม เป็นธาตุอาหารรองให้พืชอ่ะอันนี้เราจะไม่ได้ใส่เยอะมากนะ จะมีการโรยคุม ตัวนี้เขามีประโยชน์หลายเยอะหลายอย่างเลยตัวนี้ถ้าพูดแบบเร็วๆก็คือเขาจะไปช่วยเสริมเรื่อง ผนังเซลล์ ผนังเซลล์พวกเซลล์ เปลือกไม้เปลือกของมันแบบนี้ครับ มันช่วยในการเจริญเติบโตแบบทางอ้อม คือยังไงคือ คุณลองนึกดูผนังเซลล์ก็คือพวกเปลือกพวกข้อลำเลียงอาหารแบบนี้ใช่ไหม พวกใบ นะครับอย่างเราใช้ไปเนี่ยเขาจะกินอาหารได้มากขึ้น เพราะว่าท่อลำเลียงอาหารเขาดีขึ้นแบบนี้ครับ แล้วก็คุณสมบัติหนึ่งเขาก็คือเป็นมันจะมีฤทธิ์เป็นด่างนะ อันเนี้ยใส่มากไม่ดีมันขึ้นอยู่กับสภาพดิน ถ้าดินเป็นด่างอยู่แล้วไม่ควรเติม เพราะว่าดินพอดินเป็นด่างมากๆเนี่ยดินมัน คือค่า pH ที่ดีมันควรจะเป็นกลาง ถ้าดินเป็นด่างหรือเป็นกรดมากๆเนี่ยดินเขาจะไม่ปลดปล่อยธาตุอาหาร มันก็จะทำให้แบบ พืชกินอาหารไม่ได้ นั่นแหละทีนี้ใส่พอประมาณพอนะครับ อันเนี้ยแล้วก็ มีอีกยังไม่หมด ฟืบขี้เถ้า ขี้เถ้าอันเนี้ยก็เป็นด่างเหมือนกันมีฤทธิ์เป็นด่าง ธาตุอาหารในขี้เถ้า โอ้โหฟุ้ง โอเค อันเนี้ย พวกขี้เถ้ากับอันเนี้ยเรามาเพิ่มประสิทธิภาพ ของเพิ่มคุณสมบัติของดิน คือยังไงตัวในขี้เถ้าเนี่ยเขาจะมี ธาตุเป็นธาตุหลักคือโพแทสเซียมตัวหนึ่งอันเนี้ยถ้าเป็นปลูกผลไม้เนี่ยมันจะทำให้ ผักให้ผลไม้เราเนี่ยมีรสชาติหวานนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งในขี้เถ้าเนี่ยมันจะมีพวกสารซิลิก้าสารซิลิก้าเนี่ย <laughs> ซิลิก้าเนี่ย มันไม่ได้จัดอยู่ในตารางธาตุ16 ชนิดของธาตุอาหารพืชนะแต่เป็นธาตุชนิดหนึ่งที่ จะเป็นตัวเคลือบผิวใบเคลือบเซลล์อีกทีหนึ่งสังเกตดู ต้นไหนที่มีซิลิก้าเนี่ย ใบเขาจะเงาจะเขียวเป็นปกติเป็นพิเศษเลยสังเกตดูหญ้าดูอะไรก็ได้หรือต้นไม้ต้นพืชที่เขาเกิดอยู่ตามแบบ กองฟืนเก่ากองไฟเก่าแบบเนี้ยใบเขาจะเงาจะงามตัวเนี้ยพอพืชได้กินซิลิก้าเนี่ยจะทำให้แบบ ใบเขาแข็งแรงใช่ไหมพอใบแข็งแรงเขาก็จะสังเคราะห์แสงได้ดี สังเคราะห์ธาตุอาหารได้ดี แมลงกัดกินได้ยากขึ้นอะไรแบบเนี้ย อันนี้เป็นตัวเสริมเข้าไป เอาไปต่อเนาะไปต่อ <laughs> พอเราใส่อินทรีย์วัตถุ เข้าไปเป็น layer แบบนี้แล้วครบแล้วอันนี้เต็มละ ต่อไป ตัวสำคัญ ตัวพระเอกอีกตัวหนึ่ง จุลินทรีย์ อันนี้ขาดไม่ได้นะครับอันนี้เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาในการ ย่อยสลาย สกัดเอาธาตุอาหารในอินทรีย์วัตถุที่เราใส่ลงไปเนี่ยออกมาให้พืชกินได้ ทีนี้อันนี้ผมให้เทคนิคอย่างหนึ่ง น้ำหมักเนี่ยหรือจุลินทรีย์เนี่ยจริงๆมันมีหลายประเภทใช่ไหมทีนี้เราควรถ้าให้ดีเนี่ยผมแนะนำให้ใช้เป็นจุลินทรีย์ที่มีไนโตรเจนเยอะๆนะครับเพราะว่าดูวัตถุดิบหลักของเรา ที่เยอะๆเลยก็จะเป็นใบไม้กับมูลสัตว์นี่ใช่ไหม ถ้าทางเคมีเนี่ยถ้าเป็นอินทรีย์วัตถุพวก ประเภทเนี่ยต่างๆเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นธาตุคาร์บอน คาร์บอนเนี่ยจะย่อยสลายได้ดีจะมีองค์ประกอบอยู่ มีความชื้นมีไนโตรเจนแล้วก็มีจุลินทรีย์ ทีนี้เห็นประเด็นเห็นคำเมื่อกี้ไหมมีไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบใช่ไหม ถ้าไนโตรเจนน้อย ไนโตรเจนในดินน้อยเนี่ยเขาจะย่อยสลายช้ากว่านะครับถ้าไนโตรเจนสูงเขาจะย่อยสลายเร็วขึ้นนะครับ อันเนี้ย นี่แหละเป็นเหตุผลที่ทำไมเราถึงใช้น้ำหมักไนโตรเจนเยอะๆน้ำหมักไนโตรเจนที่เราใช้ก็จะเป็นจากกากถั่วเหลืองนะครับ อันเนี้ยไนโตรเจน พุ่งปี๊ดเลยสูงมาก อันนี้จะช่วยให้มันย่อยเร็วขึ้นนั่นเอง พูดง่ายๆก็ประมาณนี้ โอเคแล้วเดี๋ยวเราจะ พอเติมพวกนี้เสร็จแล้วใช่ไหม เราจะเติมน้ำเข้ามาอีก โอเค นี่ขั้นตอนหลังจากใส่เติมจุลินทรีย์เข้าไปแล้วเราก็จะมีการเติมน้ำ เอาให้ทั่ว การเติมน้ำเนี่ยในครั้งแรกนะผมจะเอาให้แบบ แฉะเลยเรียกว่าเติมเยอะมาก มันจะต่างจากการทำปุ๋ยหมัก แบบเป็นกองเป็นกองธรรมดานะอันนั้นเขาจะคุมความชื้นใช่ไหมแต่อันเนี้ยไม่ต้องครับเน้นเยอะไปเลยครั้งแรก เดี๋ยวเขาจะซึมหนีของเขาเองแต่เขาจะ พอมันเยอะเกินมันก็จะซึมออกไปในดินนั่นแหละไม่ต้องกลัวครับนี่ ทีนี้ ระหว่างเติมเนี่ย ผมจะกลบดินอีกครั้งหนึ่ง และขั้นตอนสุดท้าย คลุมด้วยอินทรีย์วัตถุอีกทีหนึ่ง เอาให้มิดเลย นะครับ ไม่ต้องให้แสงลง อันเนี้ย ธนาคารดินเนี่ยเราจะ ทำแบบนี้เก็บไว้อย่าง ต่ำๆเดือนหนึ่งนะครับเป็นอย่างต่ำเลย เพราะว่า เพื่อที่จะให้เขา ย่อยสลายให้ดีแล้วก็ปลดปล่อยธาตุอาหารให้ได้แบบเต็มประสิทธิภาพเขา นะครับเพราะฉะนั้นระหว่างเนี้ย ถ้า เราต้องหาอะไรมาคุมไว้เพราะว่า จุลินทรีย์เนี่ยเป็นพระเอกเลย เพื่อที่จะทำให้จุลินทรีย์แบบอยู่ใน สภาพแวดล้อมที่เขาชอบแล้วกันมีความชื้นนะ มีอากาศนะแล้วก็ มีการพรางแสงให้เขาแบบนี้อุณหภูมิที่เขาชอบแบบนี้ พอจุลินทรีย์เขาอยู่ใน สภาวะที่เขาชอบสภาพแวดล้อมที่เขาชอบเขาจะทำงาน active ได้ดี ทีนี้เขาก็จะย่อยสลายอินทรีย์วัตถุที่เรา ใส่ลงไป หลัง1 เดือนเป็นอย่างต่ำถึงมาปลูกได้ จะนานกว่านี้ได้ไหมนานได้ครับจะนานเท่าไหร่ก็ได้อันนี้มันเป็นธนาคารนี่เราฝากไว้แล้วเราจะมาถอนตอนไหนก็ได้ ถ้า <laughs> เราอยากถอนเราก็เอาพืชมาปลูก ทีนี้เดี๋ยวจะพา ก่อนไปดูตัวอย่างกันไหมล่ะดูผลลัพธ์ไหม ดีเหมือนกันนะ ดูอันนี้เลยแล้วกันอันนี้ชัดๆเลยไม้ปราบเซียน <laughs> มีใครรู้จักไหมอันนี้คือต้นผักหวานป่านะผัก พืชที่คนมองว่าแบบปลูกยากที่สุดละนะครับในบรรดาพืชเนี่ยคุณดู อันนี้เป็นผลงานของหลุม อันนี้เป็นผลงานของธนาคารดินนะครับ คือสำคัญเลยสำคัญที่สุดแล้วนะในบรรดาแบบ คือดินเนี่ยสำคัญมากๆเลยเป็นปัจจัยสำคัญมากๆปัจจัยแบบหลักๆเลยในการปลูกพืชนะ ถ้าเกิดว่าเราทำดินได้ดีเนี่ยอย่างอื่นจะง่ายเลยอย่างเช่นแบบ ดู ถ้าเป็นต้นเนี้ย คนบอกว่าปลูกยากใช่ไหมมันมีหลายสาเหตุนะทำไมคนเอาไปปลูกแล้วมันชอบตายกันหลักๆผมว่ามันมาจากดินนี่แหละไม่ใช่อะไรเลย ก็ อย่างนี้ เอาคนทั่วไปดูอีกอันนี้อีกหลุมหนึ่งนะ อันนี้เป็นหลุม ที่เราเตรียมไว้แหละ เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟัง ความหมายของคำว่าดินดีเนี่ยมันจะประกอบด้วยองค์ประกอบอยู่ประมาณ3อย่างหลักๆเลย คือ1ก็คือธาตุอาหาร ธาตุอาหารในดินนะครับ มีครบไหมและเพียงพอไหมสำหรับพืชเนาะ2ก็เรื่องกายภาพของดินกายภาพก็แปลว่าการแบบ ความร่วนซุยความ เป็นโพรงอากาศไหมแบบเนี้ย แล้วก็ ซึมน้ำได้ดีไหมซับน้ำได้ดีไหมระบายน้ำได้ดีไหม อันนี้เป็นข้อที่2ก็คือกายภาพของดินเรื่องที่3ก็คือชีวภาพ ชีวภาพก็คือสิ่งมีชีวิตเล็กๆในดิน ยกตัวอย่างเช่นพวกไส้เดือนพวก จุลินทรีย์อะไรแบบนี้ครับ คือหลัก3อย่างของการทำดินให้ดีเนี่ยความหมายของคำว่าดินดีเนี่ยก็ประกอบด้วย3อย่างนี้ กายภาพชีวภาพนะครับ แล้วก็ธาตุอาหาร3อย่างเลยส่วนมากแล้วคนเอาไปปลูกเนี่ยจะลืมดูเรื่องนี้ไป ทีนี้มันก็จะทำให้ พอดินมันไม่ดีแล้วมันก็จะส่งผลเสียแบบ หลายๆอย่างเลยนะครับพืชไม่โตบ้างต้นผักหวานป่าเนี่ยมันเป็นตัวอย่างที่เราแบบ ยังไงอ่ะเรา ยกตัวอย่างตัวนี้ได้ชัดมากเลยนะผักหวานป่าเวลา อันนี้มันเป็นแนวคิดของผมเนาะเวลาผมจะปลูกพืชอะไรเนี่ย ผมจะดูนิสัยของพืชก่อนอย่างเช่นผักหวานเนี่ยผักหวานเดิมที เขาเป็นไม้ป่าใช่ไหม เป็นไม้ป่าที่อยู่ในป่าเรียกว่าอะไรป่า ดงอ่ะ จะมีไม้อื่นเยอะแยะทีเนี้ยดินของเขาเนี่ยที่เขาอยู่เนี่ยดินจะเป็นดินที่ร่วนซุยมากเลยเพราะว่ามีการทับถมของซากอินทรีย์วัตถุเยอะๆคุณไปสังเกตดูแบบนี้ ต้นผักหวานป่าเนี่ย จะเกิดและเติบโตได้ดีมากๆเนี่ยจะอยู่ในป่าที่มันค่อนข้างที่มีดินที่แบบอุดมสมบูรณ์แล้วก็ร่วนซุยอ่ะ ทีเนี้ยเวลาเราไปปลูกเราลืมคิดเรื่องนี้กันไป ก็ไปปลูกก็ไปขุดหลุมเล็กๆธรรมดาใช่ไหมแล้วก็เอาอะไรลงไปบ้างแบบนี้อินทรีย์วัตถุลงไปบ้างทีนี้พอเขาแทงรากออกมาเขา พอเลยจากหลุมที่เราขุดไว้เนี่ยก็ไปเจอดินเสียละ มันก็ตายสิมันก็ไม่โตถูกไหม เนี่ยหลายคนที่เขา มาเห็นผักหวานของเราเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยเป็นผักหวานที่โตที่สุดผักหวานปลูกเองที่โตที่สุดเท่าที่เขาเคยเห็นมาเลย เขาก็คิดว่ามันอายุหลายปีจริงๆไม่ได้เนี่ย4 ปี 5 ปีเอง จริงๆมันโตได้เร็วเหมือนกันนะ ต้นโตเลยใช่ไหม เนี่ยแหละครับคือ ดินที่ดีที่สุดเนาะ คือถ้าดินสูตรเนี่ย การทำธนาคารดินเนี่ยมันเหมาะกับพืช ทุกๆชนิดเลยนะครับ คือเราต้องจำไว้ว่าเราอ่ะสามารถขุดได้ครั้งเดียว ใช่ไหมเวลาปลูกพืชอ่ะ คุณจะมา ขุดหลุมพรวนดินทีหลังไม่ได้นะยิ่งเป็นผักหวานเนี่ยคุณลองนึกดูสมมติว่าเราปลูกหลุมเล็กๆใช่ไหมทีนี้เราจะเติมปุ๋ยใหม่เราทำยังไงคนบางคนก็จะอาจจะ ไปขุดหลุมข้างๆอะไรแบบนี้ใช่ไหมแล้ว เทปุ๋ยลงไปอะไรแบบนี้ใช่ไหมอ้าวแล้วถ้าไปโดนรากเขาล่ะ <laughs> แล้วถ้าไปโดนรากเขาล่ะใช่ไหมถ้าโดนรากเขาก็รากเขาเสียหายเขาจะเอาอะไรดูดอาหารล่ะถูกไหม มันก็จะทำให้ต้นมันชะงักเผลอๆตายด้วยเพราะฉะนั้นเวลาการเตรียมหลุมเนี่ยถึงเป็นแบบหัวใจสำคัญในการปลูกพืชเลย ถ้าเราทำหลุมดีตั้งแต่แรกทำดินดีไว้ตั้งแต่แรกเลยเนี่ย มันชนะไปละนะครับมัน ยังไงมันก็งามอ่ะง่ายๆเลย สรุปก็ยังไงมันก็งามอ่ะถ้าทำประมาณนี้แต่ว่าคนจะทำแบบนี้น้อยเพราะว่ามันเหนื่อยมันต้องขุดใหญ่มากแล้วมันต้องใช้อินทรีย์วัตถุแบบจำนวนมาก แต่ว่ามันคุ้มนะในระยะยาว ใช่ไหมมันคุ้มในหลายหลายปัจจัยหลายประเด็นเลย ในระยะยาวเราดูแลน้อยกว่า ด้วยเพราะว่าเรา ถ้าเราอยากเติมธาตุอาหารในอนาคตเราทำไงสมมุติต้นมันโตแล้ว อย่าลืมนะเราขุดได้ครั้งเดียว <laughs> เราขุดได้ครั้งเดียวเราขุด ถ้าเป็นพืชบางอันอ่ะมัน ถ้าเป็นพืชบางตัวที่เขาแข็งแรงใช่ไหมโดนตัดรากตัดอะไรได้แล้วไม่มีปัญหามันก็พอทำได้ใช่ไหมล่ะเราอาจจะมาขุดหลุมฝังอะไร การที่เรามาให้ปุ๋ยหน้าดินเนี่ยบางคนแบบว่าปลูกมาแล้วก็เอาปุ๋ยมาโรยหน้าดินแบบนี้ใช่ไหม ถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่ประโยชน์อ่ะมันได้ประโยชน์น้อยกว่าการฝังไว้ในดินเพราะว่าอย่างไนโตรเจนเนี่ยมันเป็นธาตุอาหารที่เคลื่อนที่ได้ เราวางไว้บนพื้นแบบนี้แล้วเรามาลดน้ำใส่มันถามว่ามันซึมลงดินเท่าไหร่หรือไหลทิ้งเนี่ยไปเท่าไหร่ถูกไหมถ้าเรามองแบบมองลึกๆนะใช่ไหมเพราะฉะนั้นการอยู่ในดินเนี่ยยังไงมันก็ดีกว่า เราก็เลยใช้วิธีแบบ เน้นเหนื่อยครั้งแรกใช่ไหมอาจจะเหนื่อยหน่อย แบบ ยากหน่อยในครั้งแรกแต่ว่าในระยะยาวแบบนี้วินแน่นอนชนะดีกว่าแน่นอนนะครับการันตีเลย โอเค งั้นก็ ไม่รู้ว่า สุดท้ายแล้วก็อันนี้ผมเรียกว่าการทำธนาคารดินนะเราเรียกของเราเองเนี่ย เรา มันไม่ค่อยมีคนทำอ่ะแล้วก็ไม่มีคนเรียก <laughs> เราก็คิดของเราเราก็ดูจาก เราศึกษาธรรมชาตินั่นแหละครับในธรรมชาติในดินในธรรมชาติมันก็จะประมาณนี้แหละเนาะ ทีนี้เราก็ตั้งชื่อของเราเองว่า แบบเนี้ยธนาคารดิน ทีนี้ถามกับเพื่อนๆว่ามีใครปลูก แล้วทำวิธีประมาณนี้แบบเราบ้างไหม ทำแล้วได้ผลยังไงดีหรือเปล่าแบบนี้ครับมาแลกเปลี่ยนกันได้นะ แบบที่ผมทำเนี่ยอาจจะยังไม่ดีที่สุดก็ได้ เผื่อเพื่อนๆมีเทคนิคอะไรที่แบบมันดีกว่านี้ก็ ลองมาพูดคุยมาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ เราก็จะได้เอามาเก็บข้อมูลมาเพื่อที่จะพัฒนาสวนพัฒนางานในไร่เราต่อนะครับ โอเค ถ้าฟังไม่เข้าใจก็ขอโทษด้วยนะครับผมพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง <laughs> โอเคจริงๆมันมีข้อมูลในการเกษตรเยอะมากเลย เรื่องของหลายเรื่องเลยเรื่องพวกธาตุอาหารอะไรต่างๆเนี่ยมันจริงมันมีดีเทลเยอะนะในหัวมันเยอะมากแต่ว่าพอจะพูดออกมาน่ะมันพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง <laughs> ขอซ้อมก่อนขอฝึกก่อนแล้วกัน <laughs> โอเคนะครับขอบคุณครับ <laughs> นี่ เดี๋ยวพาไปดูตัวอย่างอีกอันนึงด้วย มาดูเดี๋ยวดูเป็นไม้ผลด้วยแล้วกัน <coughs> ไม้ผลเอาใกล้ๆเลยก็เดี๋ยวดูต้นนี้มะนาวเนี่ย โอ้ย โตมาก ลูกเยอะมาก <laughs> ดูสิ มะนาวแป้นนะเนี่ย คุณดู มันดกจนแบบ บางทีมันทำให้กิ่งแบบต้องกิ่งรากดินอ่ะ เนี่ยลูกเวลาลูกมันหนักใช่ไหม มันก็จะแบบกดทำให้แบบรากดินเลยอันเนี้ยไม่ต้องให้ปุ๋ยไม่ต้องอะไรเลยนะ มันสมบูรณ์มาก นี่แหละ นี่ก็คือผลงานของ หลุมพอเพียง นะครับคือหลุมพอเพียงก็คือนั่นแหละเราเติมอัดไปเยอะๆเลยมันไม่เสียหายไปไหนหรอกธาตุอาหาร ปุ๋ย นะครับอินทรีย์วัตถุที่เราอัดไปนะมันไม่สูญเปล่าหรอก นะต้นไม้เขาก็จะไปเบิกมาใช้ของเขาไปเบิกธนาคารมาใช้ของเขาตามที่เขาอยากได้ เนี่ย มันดีกว่าการที่แบบ ไม่มีอาหารให้เขากินอันนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเพิ่มเลยนะ ไม่มีเลย ไม่มีเลย มีปุ๋ยใน ปุ๋ยดินไม่ต้องอ่ะเราจะมี จะว่าไม่ใส่ปุ๋ยก็ไม่ได้เว้ยจะมีแบบว่าถ้า ช่วงที่เขาติดดอกเนี่ยเราก็จะมีการอัดโพแทสเซียมน้ำหมักโพแทสเซียมเข้าไปบ้างนะครับ น้ำหมักโพแทสเซียมเนี่ย ติดไว้อยู่ยังไม่ได้ทำคลิปให้เลย <laughs> นะ ส่วนน้ำหมักไนโตรเจนก็มีอยู่ใน อยู่ในช่องอยู่แล้วนะครับน้ำหมักบำรุงต้นเนาะน้ำหมักไนโตรเจนก็ถ้าใครยังไม่ดูก็ไปหาดูได้ครับน้ำหมักบำรุงต้นอ่ะ อันนั้นก็ดีเหมือนกัน นะโอเค